ประตูของดิอาซในเกมกับทางนอริสคว้าประตูยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ยิงชนเสาสองหนซาร่าขอสามสิ่งชดเชย Liverpool แพ้คาบ้านยังลิ้วแชมเปี้ยนลีกอยู่นะ เวนเกอร์จ้วกฟาบินโย วางยาอาริซิสซานเชส อาริซิสฆ่างูหงแดงเสียสถิติจนได้ห้าประเด็น Liverpool ลิ้วแชมเปี้ยนลีกล้มอินเตอร์แบบเบาหวิว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยประตูแรกของหลุยส์ดิอาซกับทาง Liverpool คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นักเตะทีมชาติโคลอมเบียเปิดบัญชีทำประตูแรกของเขากับช้างหงแดงโดยเป็นประตูที่สามในชัยชนะเหนือนอริชซิตี้เขาเป็นคนจบสกอร์จากจังหวะที่ทีมจ่ายบอลอย่างต่อเนื่องกับสามสิบสี่จังหวะในครั้งนั้นโดยลูกยิงดังกล่าวเอาชนะความพยายามของ Mohamed Salah และซาดิโอมาเน่ในเกมเดียวกันจากโพลในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการจากทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม โดยอันดับที่สี่เป็นจังหวะวิ่งในความทรงจำและยิงเข้าไปจากทางโจเอลมาติฟในเกมกับทางรีดโดยลูกวอลเล่ของฮาฟี่เอเรียชในเกมกับทางคาร์ดิฟซิตี้เป็น top five ประตูสุดท้ายประจำเดือนนี้ ซึ่งประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะของทาง Liverpool นี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ กุมภาพันธ์เป็นของทางหลุยส์ดิอาซ มกราคมเป็นของ Mohamed Salah ธันวาคมเป็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พฤศจิกายนเป็นของทางจิโก้อันฮาคาตราตุลาคมเป็นของ Mohamed Salah กันยายนเป็นของนาบีเกอิต้าและก็สิงหาคมเป็นของซาดิโอมาเน่ ดาวยิง Liverpool ขอสามสิ่งที่ชดเชยหลังตนเองยิงชนเสาสองหนจนแพ้อินเตอร์มิลานคาบ้านแต่ยังเข้ารอบแปดทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ณปัจจุบันนี้นะ โดยงานนี้ควันหลงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมนัดที่สองซึ่ง Liverpool รองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแพ้อินเตอร์มิลานรองจ่าฝูงกันโชเซเรียอาอิตาลีคาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งจากการทำประตูชัยของลาตาโรมาร์ติเนสนาทีที่หกสิบเอ็ดแต่หงแดงยังผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวมสองนัดสองต่อหนึ่งส่วนงูใหญ่จบเส้นทางเพียงเท่านี้ โดยเกมนี้โมซาลาห์พลาดโอกาสทำประตูไปอย่างน่าเสียดายถึงสองครั้งหลังจากซัดไปชนเสานาทีที่ห้าสิบสองและนาทีที่เจ็ดสิบหกจนไม่สามารถช่วย Liverpool ให้รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้แม้ทางอาริซิสซันเชสจะโดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนามนาทีที่หกสิบสามและอินเตอร์มิลานต้องเล่นสิบคนในช่วงเวลาที่เหลือทำให้หงแดงต้องแพ้คาบ้านในถิ่นแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีเต็มๆอย่างไรก็ตาม Mohamed Salah ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมพร้อมขอสามสิ่งเป็นการทดแทนความพ่ายแพ้ในเกมนี้มาว่าอินเตอร์เป็นทีมที่เล่นด้วยยากนะแม้พวกเขาจะออกมาเยือนเราแต่ก็ยังทำไม่ดีมากแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วผมเสียดายที่ยิงชนเสาไปสองครั้งแต่บางทีเกมหน้าผมอาจจะทำสามประตูก็เป็นได้การแพ้ในเกมนี้อาจเป็นแรงผลักดันให้กับเราทำผลงานที่ดีขึ้นในครั้งต่อไป และนี่เป็นเกมที่ดีที่เรานั้นต้องเรียนรู้จากมัน แน่นอนว่าทุกคนอยากจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกซึ่งเราจะสู้เต็มที่ในทั้งสองรายการ และเรานั้นค่อยมาดูกัน ทางนี้ Liverpool ที่ยังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์ทั้งสี่รายการในฤดูกาลนี้ ยังสามารถเข้ารอบ แปด ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งที่สี่ ใน ห้า ฤดูกาลหลังสุด โดยจะมีการจับสลากประกบคู่แข่งขันวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ถึงนี้ อาร์เซนเวนเกอร์นักวิเคราะห์บีอิงสปอร์ตหงุดหงิดกับพฤติกรรมฟาบินโญกองกลาง Liverpool ที่เล่นละครตบตานะฮะแกล้งเจ็บจังหวะโดนอเล็กซิสซานเชสกองหน้าอินเตอร์มิลานยกเท้าตามน้ำยันใส่ในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเมื่อวานนี้ส่งผลให้ลูกน้องเก่าของเขาโดนใบเหลืองแดงไล่ออกไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเกมที่แอนฟิลด์ขณะสกอร์หงแดงตามหลัง ศูนย์ต่อหนึ่ง นาทีที่ หกสิบสาม อเล็กซิสซานเชสพุ่งเข้าหาบอลด้วยความเร็วเหยียดปลายเท้าเปลี่ยนทิศทางลูกจังว่าจังหวะแรงนะฮะเฉื่อยไปหงายเท้าตะบใส่ฟาบินโญจนล้มไปนอนกับพื้นทางผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกแจกใบเหลืองที่สองแก่แข้งซีเรียนโดนไล่ออกไปแบบน่าเจ็บใจทำให้สิบคนของอินเตอร์มิลานไม่สามารถบดใส่เจ้าถิ่นจนแพ้ตกรอบ สิบหก ทีมด้วยประตูรวม หนึ่งต่อสอง ซึ่งฐานะคนอยู่ในวงการนี้มานานรวมถึงเซ็นอเล็กซิสซานเชสเข้าอาร์เซนอลเมื่อปี สองพันสิบสี่ จึงเห็นใจลูกน้องเก่าบอกแข้งบราซิเลียนรายนี้ตบตาผู้ตัดสินไม่ได้ มันมีเส้นบางๆกั้นระหว่างขี้โกงและก็หัวไวเวนเกอร์ที่กล่าวเปิดปาก หมอนั่นผมมองว่าโกงนะเขาเล่นเกินเบอร์ก็อาจจะเจ็บเพราะถูกอเล็กซิสสัมผัสโดนแต่คุณไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าคือการตบตาโดยทั้งหมดบางทีเขาควรจะลุกขึ้นมาให้เร็วกว่านี้มันแค่จังหวะฟาวล์ปกติเองหากพฤติกรรมลักษณะนั้นเป็นนักเตะคุณก็จะพูดว่าเขาหัวไวเมื่อคุณมองอย่างเป็นกลางที่สุดแล้วเราคงพอจะมองออกแล้วว่าพูดว่าฟาบินโญต้องแสดงออกให้น้อยกว่านั้นแต่ทางอเล็กซิสไม่มีเจตนาทำร้ายเขาวันนั้นถึงบอลก่อนเท่ากับว่ามาอยู่กับทางงูใหญ่อเล็กซิสเนี่ยโดนไล่ออกไปแล้วสี่ครั้งมากเท่ากับก่อนหน้านั้นทั้งอาชีพรวมกันซะอีกนะ เป็นอันว่าการปะทะกันระหว่างจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกกับรองจ่าฝูงเซเรียอาจบลงโดยที่ทาง Liverpool ปราชัยต่อทางอินเตอร์มิลานคาบ้าน หนึ่งต่อศูนย์ แต่หลุดเข้ากรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จด้วยสกอร์รวม สองต่อหนึ่ง แม้ทีมจากเมืองพิซซ่าจะบุกมากำชัยที่แอนฟิลด์แต่ปาฏิหาริย์ของงูใหญ่ก็ไม่อุบัติขึ้นเนื่องจากทางอเล็กซิสซานเชสทำทะเลอะทะล่าจนโดนไล่ออกจากการลงโทษสองใบเหลืองทั้งที่ทีมของตนเองเพิ่งจะสอยตะข่ายได้แท้ๆโดยเกมนี้มีห้าประเด็นบังเกิดดังต่อไปนี้ หนึ่งกันก่อนกันแล้วกันการวางหมากของอาคันตุกะในครั้งนี้ โดยเทียบจากเกมแรกซิเมโอเน่ซินซากินะฮะนายใหญ่ทีมอินเตอร์มิลานปรับโผสิบเอ็ดตัวจริงแค่รายเดียวเท่านั้น จากนั้นก่อนที่ทางซานซิโร่งูใหญ่ทำได้ดีพอสมควรแม้รูปเกมจะเป็นรองแต่พวกเขาก็ตั้งรับได้ดีก่อนจะเสียสองประตูในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายจากทางโรเบโตฟิมิโนตัวสำรองของ Liverpool และก็โมซาลาห์ สำหรับเกมนี้ทีมของเมืองพิซซ่าบุกมาเยือนด้วยขุนพลชุดเดิม ยกเว้นปรับทัพในแดนหน้าแค่รายเดียว ให้อเล็กซิส ซันเชสออกสตาร์ทก่อนหน้าเอดินเชโกที่นัดแรกได้เป็นคู่ขาของลาตาโร มาร์ติเนส เดินที่จริงแล้วอดีตศูนย์หน้าทีมแมนซิตี้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านยำใหญ่ซาแลนนิตาน่าไป ห้าต่อศูนย์ และกดได้ สอง เม็ดกันอีกด้วย หลังจากมาร์ติเนสซัดแฮตทริกไปก่อนแล้ว ขณะที่ทางซันเชสนั่งข้างสนามโดยไม่ได้ลงบู โดยมองดูแล้วก็เชื่อมาว่าอิซากิคงหวังจะให้อดีตสตาร์อาร์เซนอลและก็แมนยูได้พักอย่างเต็มที่ เพื่อหวังจะอาศัยความคล่องตัวของเขาที่เหนือกว่าเชโก้เป็นทีเด็ดสำหรับเกมเกมนี้ แต่จากที่เห็นดาวยิงชิลีเนี่ยไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนก่อนอีกแล้ว แถมยังฆ่าทีมตัวเองซะอย่างนั้น จากการได้ใบเหลืองสองใบและก็โดนไล่ออกในช่วงครึ่งหลังของเกมการแข่งขันนัดเมื่อวานนี้ ต่อมาข้อที่สอง ประตูแรกของมาร์ติเนส ก่อนจะเหยียบสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ มาร์ติเนสลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีก สิบ นัด และไม่มีประตูเลย มีการบันทึกเอาไว้ว่าประตูสุดท้ายของกองหน้าเลือดฟ้าขาวทำได้ในรายการนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ จึงบอกได้เลยว่าพ่อค้าแข้งไว้สี่ปี ยังไม่ใช่หัวหอกระดับเกรด เอ และก็ยังไม่ดีพอที่จะประกาศศักดาในฟุตบอลระดับสูงของทวีปในครั้งนี้ กระทั่งเจ้าตัวมาทะลวงประตู Liverpool ได้สำเร็จ แต่ก็น่าเสียดายนะ เพราะพริบตาถัดมาซันเชสคู่ขากับโดนไล่ออกจนทำให้ฝันของงูใหญ่มลายลงในบันดล เนื่องจากการเหลือขุนพลเพียงแค่สิบคนเท่านั้น ต่อมาข้อที่สาม หงแดงเสียสถิติจนได้ โดยกล่าวกันว่าสถิติประวันถูกทำลาย และที่สุดแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังปราชัยกับทางอินเตอร์คารัง Liverpool ก็เสียสถิติชนะไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพ่ายอินเตอร์มิลานในรายการนี้เป็นเกมแรกเช่นเดียวกัน จากที่พบกันมาก่อนหน้านี้ สาม ครั้ง ชนะไป สองต่อศูนย์ และก็ หนึ่งต่อศูนย์ ในซีซั่น สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด และก็ สองต่อศูนย์ ในรอบ สิบหก ทีมนัดแรก แถมเสียประตูแรกให้กับทางงูใหญ่อีกด้วยขณะเดียวกันพวกเขาก็ปราชัยเป็นเกมแรกของทุกรายการ หลังจากก่อนหน้านี้เจเก้นคล็อปพาทีมชนะมาตลอด สิบสอง นัด โดยนับรวมการดวลลูกโทษชนะ chelsea นัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ อีกทั้งมันยังเป็นการแพ้ในบ้านนัดแรกของ Liverpool นับตั้งแต่ถูกฟูแล่มบุกมาพิชิต หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกวันที่ เจ็ด มีนาคม ซึ่งพวกเขาไร้พ่ายในบ้านทุกรายการมานานกว่า ยี่สิบแปด นัด ส่วนด้านโมซาลาห์ก็มาเท้าบอดในเกมนี้ และหมดสิทธิ์สร้างชื่อสอยตาข่าย สอง ทีม จากเมืองมิลานครบทั้ง สี่ นัด หลังคำเป้าเอซีมิลานในรอบแบ่งกลุ่มได้ทั้ง สอง นัด และบุกไปยิงอินเตอร์ได้อีกในเกมแรกของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกัน และข้อที่สี่นะผมสุดท้ายแล้วการจับฉลากรอบแปดทีมสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โดยครั้งนี้ไม่ต้องรอนานนะฮะอาทิตย์หน้าวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคมนี่คือวันที่สาวกรอคอยได้ลุ้นจับฉลากประกบคู่ว่า Liverpool จะปะทะกับใครในการฟาดแข้งถ้วยหูใหญ่รอบแปดทีมอันรวมไปถึงเส้นทางในการรอบตัดเชือกกันอีกด้วยสำหรับกำหนดการการแข่งขันรอบแปดทีมถูกกำหนดเอาไว้แล้วในวันอังคารและก็วันพุธที่ห้าและก็หกเมษายนขณะที่นัดที่สองจะเล่นกันระหว่างวันอังคารและวันพุธที่สิบสองและสิบสามเมษายนที่จะถึงนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผมเสียวแน่นอนถ้าต้องฟัดกับทางแมนซิตี้เพิ่มเติมสำหรับเกมในรอบแปดทีมสุดท้ายของถ้วยแชมเปี้ยนลีกมีทางเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันที่ทาง Liverpool อาจได้ต่อกรกับทีมร่วมพรีเมียร์ลีกเนื่องจากรอบนี้ไม่มีกฎห้ามสโมสรร่วมลีกห้ามหั่นกันเองซะแล้วเท่ากับว่าบางทีแฟนบอลซาดิสอาจจะได้เฮหาก Liverpool จะต้องเปิดศึกกับทางแมนซิตี้เพิ่มเติมจากที่ทั้งคู่นั้นอยู่ในเกมลีกอังกฤษปะทะกับทางอีกนัดซึ่งมีโอกาสทำให้ฟันสีทองของทางการคว้าสี่แชมป์ของทาง Liverpool อาจจบเฮได้เช่นเดียวกันนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ